คิดถึงเหรอคะ ไม่เจอแป๊บเดียวเอง
ปีกว่าแล้ว
นานแล้วเหรอ
ปีกว่าแล้วลูก กี่ปีลูก กี่ปีพูด รวมพลกี่ปีแล้ว
รวมพล
จำได้เปล่าว่าเรารวมพลครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
มี ก็ที่ละครไง
รวมพลแบบว่าคุยกันแบบเนี้ย
เอาใหม่สิ
ใช่
ที่ที่โปรโมทละครไม่ไม่ไม่นับ
ฉันก็คิดว่าฉันก็คิดว่าเธอนัดรวมพลกันมาตลอด
ไม่ใช่
มันคือการอะไร hi bye เหรอ พูดคุย deep talk
ใช่
แลกเปลี่ยนความคิด
แกล้งแกล้งกันแกล้งกัน
อะไรนะ เดินผ่านอะไรอุ้ย ฉันยืนคุยอยู่ตั้งนานบอกเดินผ่าน
กางเกงนี่ผ่านพรบได้ไงอะคะ กางเกงผ่านพรบได้ไง
ตัวเดียวกันกับที่ใส่วิ่งในสนามบอลนะ
พี่หลิงถังแห้งอะเมื่อกี้แปลว่าไม่ผ่าน
ครับผม
เออล่าสุดตอนไหนนะคะ กีฬาสีเหรอ
ตุลาตุลาปีที่แล้ว
กีฬาสีก็ไม่เรียกว่ารวมพล
งานเมอร์งานเมอร์งานเมอร์ งานเมอร์ที่พารากอน
อ๋อชุดสีเหลือง
แต่แต่งมัน
งานเมอร์งานเมอร์งานเมอร์ที่พารากอนปีที่แล้ว ชุดชุดเหลืองอะชุดเหลือง
อ่ะทีละคนทีละคน
ชุดเหลืองที่ทำเวิร์กช็อปอะ ชุดเหลืองที่ทำเวิร์กช็อป
ที่ทำเวิร์กช็อปอ่ะที่ทำเวิร์กช็อปอ่ะ
อันนี้คือการรวมพลรวมพลเราแบบอ้างอิงจากอะไรจากแบบการหลังเลิกงานอย่างนี้
ใช่ ถูกต้อง
เฮ้ย แต่ว่าวันนี้คนเยอะจริงๆอันนี้คือทุกคนได้ปฏิทินเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมคะ ไม่ได้หรอ
แล้วข้างในล่ะคะ
อันนี้ข้างในบอกไม่เกี่ยว อ๋อก็ต้อง
ไม่เกี่ยวเหรอ
ก็เขาอะไร
เกี่ยว
อ๋อเกี่ยว
เขาวิ่งออกมาไม่ทัน
อ๋อ ทันตอนนี้ออกมาก็ยังทัน
ตอนนี้ออกมาทันน่ะ
โอเคค่ะก็ขอบคุณทุกคนที่มารวมพลวันนี้นะโอ้ยคิดถึงภาพนี้จังเลยอยากถ่ายรูป อยากถ่ายรูป
เซลฟี่ได้ไหม
เซลฟี่
เซลฟี่ได้ไหมคะ
ได้
AirDrop ให้ด้วย
AirDrop
ส่งมาให้ด้วย
บ้านอ่ะเราใช้
อ๋อ vivo vivo Quick Share ได้
เราใช้ vivo
มี vivo เหมือนกัน
WeChat
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
Quick Share
น้องถ่ายรูปถ่ายรูปกัน
Quick Share
ถ่ายรูปกันนะทุกคน
ถ่ายรูปกันครับ
นี่ เราต้องเราต้องนั่งเราต้องนั่งนี้หรือยังไงแต่ไม่ก็โป๊ะ
อยากเห็นคนโดนตีเลย
ตรงนี้ แล้วมาบอกว่าตุโป๊ะเสื้อคุมครับ
เมื่อกี้พี่หลิงพูดว่าไงรู้ไหมพี่หลิงบอกว่าเมื่อกี้ให้คุมก็มีคุม
หวงเหรอ หวงหรือเปล่าคะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วจุดจบไม่ได้แล้ว ไปหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามชิดนะหนึ่งสองสาม
เห็นทุกคนคะ
เห็นไหมจ๊ะ
ขอขอหนึ่งท่า
ท่าอะไร
แก้มส้ม
แกงส้ม
แก้มส้มทุกคนแก้มส้มคืออันนี้ เออทุกคนน่าจะทำได้มาหนึ่งสองสาม แก้มส้ม ได้ไหม
เต็มเต็ม
เต็มเต็มแป๊บนึง
ขอเปลี่ยนโทรศัพท์ด้วยค่ะ อ้ำ
เมมเต็มฮะ
พี่หลิงคะ
ฮะ
พี่หลิงทำแก้มส้มที่แก้มน้องออม แก้มส้มที่แก้มน้องออมหน่อย
นี่เหรอ
อย่างนี้
ไม่ได้อะ มันจะเกินไปแล้วนะ
นี่มัน
ได้หนึ่งจะเอาสอง ได้แล้วนะ เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ได้แล้ว
วิดี
วีฟี่วีฟี่วีฟี่
วิดีโอนะจะพูดว่าอะไรดีล่ะ หนึ่งสองสามหลิงออมเย้อย่างนี้เหรอ
ไอ้ล่ารู้ไหม ได้ปะ
เอางี้หนึ่งสองสามหลิงออมเย้โอเค
วาดฝันวิวา วาดฝันวันวิวาเหรอวาดฝันวิวาหรือว่าวาดฝันวัน
งั้นหนึ่งสองสามวาดฝันวันวิวา
มาครับ
วิดีโอนะ
หนึ่งสองสามว่า
หนึ่งสองสาม พี่รันเตรียม เขาบอกว่าพี่รันพี่รันเตรียมรับมือน้องมีนหรือยังคะ
พี่รันรู้ไหมว่า ว่ามันสั้นกว่านี้นะ ในเรื่องอ่ะ
หรอยังไม่ fitting เลย
ใช่ โป๊กว่านี้เยอะเลยทำยังไงชอบไหม
จะรู้ได้ยังไง
อ่านทั้งเล่มแล้ว
อ๋อหรอ
พี่หลิงอ่านยัง อ่านบทยัง
แล้วพี่พร้อมที่จะรับมือน้องมีนหรือยังคะ
ยังไม่ได้อ่าน
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันสั่งหนังสือไปให้
ด้านนี้ยังไง character
โบโบโบ
กินข้าว ข้างรัก แล้วยังไง รักมากนอกจากนิสัยเป็นยังไง
ฉันรู้นะว่าพวกเธอคิดอะไรอ่ะ ฉันรู้นิสัยพี่รันนะ
รู้ใช่ใช่ใช่อันนั้นแหละ อันนั้นแหละ อันนั้นแหละพี่เหลง
โป๊ ชอบแต่งตัวโป๊ ชอบให้แฟนแต่งตัวโป๊เหรอ ตลกแล้ว ขอไปอ่านนิยายยืนยันก่อน
แล้วพี่หลิงล่ะคะ ชอบน้องออมแต่งตัวโป๊ไหม
นะ
แล้วพี่หลิงชอบน้องออมแต่งตัวโป๊ไหม
เดี๋ยวนี้น้องไม่ค่อยแต่งตัวโป๊แล้ว
เพราะว่าอะไรเพราะอะไรเพราะอะไร
เออ
เพราะอะไร
โอเค
ออมฮอปออมฮอปเออ
แม่นภัสกลับมา ไม่เอาแล้วลาออกจากการเป็นแม่นภัส อาจจะได้กลับมาอีกทีตอนเรื่องสามเปิดแต่ว่า ตอนนี้อย่าพึ่ง
แม่นภัส ทำให้พี่หลิงดูหน่อย
รู้จักแม่นภัสไหม
ทำให้พี่หลิงดูหน่อย
ทำไง
ทำให้ดูทำทำยังไงก็ได้ให้ได้ร่างแม่นภัสอ่ะ
ไม่ได้หูยนี่ casting ปะเนี่ย
ใช่
ชอบให้ทำอะไรยากๆเนี่ย
ทำไมต้องเป็นฉันน่ะ
เหมือน casting ก็พูดอยู่เนี่ย แม่นภัสเคลชันเวอร์ชั่นที่แต่งตัวแบบ แซ่บๆลด ลดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ยากเลยลูกไม่ยากเลยแกะเสื้อออก
ไม่แกะ
นะ
พี่หลิงจะจัดการยังไง
จบ ใส่ดีๆใส่ดีๆอะไร
โอเค
อะไร ไม่รู้ เนี่ย
พี่หลิงหันหลังหน่อยไปดูอะไรข้างหลัง
เด็กน้อยชอบเล่น
เล่นคนเดียว
เด็กน้อยของใครอะคะ
เด็กน้อยของใคร
ของใครของพี่หรือเปล่า
ไม่ใช่ของพี่แล้วกัน
ใครใครอ๋อแบบคนอื่นไม่ใช่ไม่ไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกัน
ไม่ก็ออมเป็นเด็กน้อยของพี่หลิงหรือเปล่า
เป็น หนูไม่เลิก อ๋อ
คือบทเหรอ
พี่คนสวย หนูชอบนะคะ หมายถึง ชอบผู้หญิงสวย
มีใครสวยกว่าพี่หลิงด้วยเหรอ
นี่มันบทที่มีน้องรัน เนี่ยหนูงงเนี่ย เธอเธอต้องตอบว่าดีใจที่ชอบค่ะ
ดีใจที่ชอบค่ะ
เอาตบตากันหนึ่งแมตช์ ตรงนี้มีผู้กำกับ
อันนี้คือวีนพี่รันค่ะ
วันนี้เหรอ วันนี้ไม่เหนื่อยวันนี้สบายสบาย สนุกสนุก ขอบคุณค่ะ ข้างหลังเหงาไหมข้างหน้าเสียงดังไปไหม
โกรธแล้วโกรธพี่หลิงแล้ว
เหงาละสิข้างในอ่ะเศร้าซึม
ข้างในก็เหงา
ใช่ไหมล่ะเศร้า ซึมมองไม่เห็นไง
ข้างหลัง
ข้างหลังก็บอกว่าเห็นเนาะ
อีสานสำเนียงอะไรอะลูก
สุขสันต์วันเกิดค่ะ
อีสานตอนหลับ
มองไม่เห็นจ้ะงดนะคะงดมองไม่เห็นตำรวจมองไม่เห็น อ้าว dead air
หัวใจ
Dead air
ไม่เหนื่อย
ค่ะเดี๋ยวเงียบเลยคุณ
หนูหมดมุกแล้วค่ะ
เงียบ งอนเลย
แต่หนูไม่หมดรักพี่หลิงนะ
ทำไมสายหัวคะ
แล้วถ้าเอาตกเวทีทำไง
ก็เจ็บเลยลูก ก็เจ็บแค่นั้นแหละ ถามว่ามีใครช่วยไหม
ฮะฮะ
ฟ้องอะไร
หึ
เออทำไม
ฮะคะ
ทำไมถึงนั่งตักครับ
ก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยคำถามอื่น
ไม่
งงมาก
อ่ะอีกสามนาทีโอเค
สามนาทีอ่ะข้างหลังเป็นยังไงล่ะเศร้าซึม
อื
ไม่เห็นหรอ
ม ระวังตกนะระวังตก
ออมมีอะไรค่อยๆคุยลูกไม่ต้องโดดนะใจเย็นๆใจเย็น
ค่ะ
ๆไม่
อะไรไม่รู้เลยยังไม่เคยฟังเลยอ่ะแต่ถ้าเพลงใหม่น้องออม
ออมเต้นให้ดูหน่อย
ก็ ยังยังไม่เคยฟัง
ไม่ถึงพี่หลิงยังไม่เคยฟัง
ยังไม่เคยฟังหลิงเองไม่เคยฟังแต่ถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าฟังแล้วจะมาสปอยให้ฟัง
เดี๋ยวรอบหน้าจะถามนะว่าเพลงน้องออมร้องยังไง
มันอะไรก็
หยุด
มันฟ้องได้ด้วยตา
เพลงใหม่
ยืนหนึ่งได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
sample อะ sample sample sample
อันนี้อาจจะยัง เหมือนอะไรก็ชื่อฟ้องได้ด้วยตา
ไม่ใช่ เพลงใหม่ลูก ยืนหนึ่ง
รอเพียงเวลาเธอก็บอกยังไม่รู้ยังไม่รู้
แต่เธอร้องไม่เป็นหรอมันเป็นเพลงเธอ
ใครเขาจะ spoil กันคุณพี่
ขอโทษผิดเอง
หายเมื่อไหร่
เฮ้ยออมคิดไซเรนเมื่อไหร่ลูก
ใกล้แล้ว อะไรนะ ฮะ
ขอแป๋วแบบ double
Double
ฝั่งนี้ขอแป๋วแบบ double
ก็น่าจะใกล้แล้วนะ
โอ้ยเหนื่อยทะเลาะกับดาราเหนื่อยมาก
เดือนนี้
Keep Silent กับ Away One เดี๋ยวให้เขาคุยกับข้างในก่อน
ไม่มี
Keep Silent กับ Away Wonder มีโอกาสจะ collab กันไหม เงียบ อะไรนะ
อะไรนะ
ขายเถอะเออขายสักที พี่หลิงคะ เฮ้ยเอาอีกแล้ว
ไม่ต้องใส่
ถ้าใจใคร
เขาไม่ใส่
เออเออ พี่หลิงทำไงพี่หลิงทำไง
ค่ะ
ทำไงดีเขาถอดเสื้อแล้วอ่ะเขาถอดเขาถอดแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรถ้าไม่ได้หันหลังไม่เป็นไร
อ๋อ โอเคโอเค Keep Silent กับ Away Wonder มีโอกาสจะ collab กันไหม คืออยากอยากได้ คืออยากซื้อคือพร้อมมากตอนนี้ ได้ไหมมีไหม
มัดจำไว้ก่อน
มาจำไว้ก่อนมามาจำยังไงคะ
ฮะ
มาจำยังไงคะ
มัด มัดจำเหรอล็อกหนึ่งก็
<laughs> ล็อกหนึ่งคืออะไร
อืม
เออเออคือคือยังไงคะ คือมีโอกาสไหมที่จะแบบว่า collab
ทำไมต้องถามด้วยฉันก็คุยของฉัน
อ๋ออ๋อ
มัดจ
จะต้อง ไม่ให้รู้
อ๋อ เป็นลูกหัดมีความลับกับแม่เหรอ
ำโอเค
ขอจุบเล็กแบบ double
เออ
ไหน
ต้องลากันแล้วนะ
ต้องลาแล้ว
ได้นะ
บ๊ายบายขอบคุณทุกคนที่มานะ
พรุ่งนี้ไปไปทำงานก็ขอให้สู้ๆนะ พี่หลิงขาพรุ่งนี้ไปทำงานสู้ๆนะ
ครับ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ขอบคุณครับผม ฮะ
หูร้อนหมดแล้วกูวันนี้
แม่ย่าอยู่ไหน
จุ๊บแบบ double นะคะ
บ๊ายบายเจอกันใหม่
บ๊ายบาย กลับบ้านดีๆนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบายด้านในบ๊ายบายด้านหลังด้วยนะ
ย
Thank you so much for coming today, okay?
ไปกิน ข้าวกันครั บ บ๊ายบาย เจอกันเดือนหน้าเหรอ
Drive home safe.
โอเค
See you guys.
บ๊ายบาย เจอกัน